สวัสดีครับ Slash นะครับ เจอกันอีกครั้งกับ Shadowverse Deck Spotlight นะครับ ซึ่งสำหรับ deck ที่เราจะมาดูกันในวันนี้นะครับ โอเค วันนี้จะเป็นตาม Request อีกแล้วนะครับ ซึ่ง <laughs> จะเรียกว่า Request ได้ไหมนะครับ ก็คือหงิกเป็นคนให้ list นี้กับผมมานะครับ ซึ่งวิธีการ Request ของนางก็คือแปะ list แล้วก็แท็กผมมาให้ดูแค่นั้นนะครับ ไม่พูดอะไรนะครับ ก็ให้ทำเหรอ ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ทำก็ทำก็ได้นะครับ คราวนี้เป็น Shadow นะครับ เป็น Mech PTP Shadow นะครับ น่าสนใจเลยทีเดียว แล้วก็มีคนเอาไปลองแล้วสองสามคน deck นี้ก็บอกว่า เอ้ย มันใช้ได้อยู่นะครับ เพราะว่าPTP เนี่ยมันปั๊มศพเร็วมากเลยนะครับ กับ deck นี้นะครับ เพราะว่าเจ้าเนี่ยแจ็คเชเวลเนี่ยมันโอ้โห ถ้าได้โวเนี่ย5ศพเลยนะครับ แล้วก็ He Who Once Rock ก็ได้4ศพนะครับ ถ้าเล่น Accelerate นะครับ เออ ปั๊มศพเร็วมากจริง ๆ นะครับ มีการอันนี้ด้วยนะครับ น้องกองกอยเนี่ยนะครับ ก็ <coughs> ถ้า Evo ก็ได้5ศพเหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับการ์ดใหม่เนี่ยก็จะมีอันนี้นะครับ Gremory นะครับ ใส่มาใบหนึ่งนะครับ เหมือนหวัง Invocation มากกว่านะครับ ซึ่ง deck PTP ก็เออเล่นศพเยอะอยู่แล้วก็สามารถที่จะ Invocation Gremory ได้นะครับ เมื่อผ่านไประยะหนึ่งนะ <laughs> ครับ ครับผม แล้วก็Gremory ทำอะไรได้ก็คือ once per turn เราจะเล่น Necromancy ฟรี แล้วก็ไม่เสีย play point ด้วยได้ play point คืนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามี Gremory อยู่ในสนามเนี่ย เราสามารถที่จะเล่น Friend Forever ฟรีได้นะครับ โดยไม่ใช้ศพนะครับก็จะชุบ 4 ชุบ 2 ชุบ 1 นะครับ 2 นี่มีอะไรบ้างก็จะมีแต่ตัวดีๆนะครับ นี่ Crush Knight ก็ได้ Heal นะครับ Jack Shovel ก็ได้ Rush Bane นะครับ ชุบ 4 ก็นี่ลาล่าหรือถ้าเรากลายเป็นชุบ 3 แทนก็จะกลายเป็นเจียงฉีนี่นะครับ ก็จะซึ่งมันก็จะ evo ด้วยนะครับ ก็จะได้ศพเยอะนะครับ ส่วนชุบ1เนี่ยก็จะเป็นพวกดรอยอะไรพวกนี้นะครับนอกนั้นการเล่นก็เป็น deck PTP ทั่วไปนะครับก็มีคนเอาไปลองเนี่ยบอกว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่าใช้ได้ของมันเนี่ยไม่รู้อะไรยังไงนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันละกันครับว่าจะเป็นยังไงมาเลยเลยเจอดาบ
惨劇の幕開けだね。
どうぞお覚悟を。
<laughs> อาจจะมีเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักนะ <laughs> มีคนเล่น เกมออนไลน์อยู่ข้างๆนะครับ ผมว่าผมจะไม่เก็บ Friend Forever ทีนี้เราจะเก็บกินเซ็ตสึไหมเนี่ย เก็บหน่อยก็ได้ แต่เด็กนี้อย่างหนึ่งคือถ้า PTP ไม่ขึ้นเนี่ยมันจะอื่นๆนิดนึง นี่แน่ แคนนอนเนีย
ネクロマ流は邪険にあらず。
อ่าฮะ มาครับ เราจะชุบ มันเนี่ยแหละเราจะชุบเจียงฉีเนี่ยแหละ
おいしいご飯の
โออิชิโกฮังได้ โอเค ได้ จัดไปครับวางคอครับ Fantastic ตาหน้าถ้าเราชุบเจียงฉีแล้วก็โวเจียงฉี ตัวนี้ ตัวที่ลงด้วยเนี่ย เราได้20 Shadow ทันทีเลยนะครับ มาเลยจัดไป
ネクロマ流は邪険にあらず。ネクロマ流は邪険にあらず。
จัดไป จัดไป
悪夢。
อย่าทะลึ่ง Banish นะดาบไม่มีการ Banish ใช่ไหม
メイドの土産とせよ。
เซไป เซไป
やるじゃねえか。
นี่แน่
見事。お姉ちゃん
โอ้โห โอเนจัง
これで決めます。もっとお姉ちゃんになったよ。見事。
โอ้เขาได้นี่ไว้ อันนี้เราจะชุบอะไรมา เดี๋ยวนะ นี่มัน25 26 อือฮึ นี่ดีกว่า
バカされや。
ผมว่าผมจะทำแบบนี้ โอเค มา
備えろ、活路を見出すぞ。
อือฮึ
誰か私に優しくしてよ。
โอเค
力、
คราวนี้
それさえあれば。
เราคุ้มที่จะ
覚悟はいいですか？
ฮาเดสแล้ว
誰でもいいから幸せにして。
25 26อ่าฮะ ก็ไม่อะไร ก็ฮาเดสไป
もたらしから負けだと。
ผมว่าผมจะใช้อันนี้กับเทคโนโลยีนะ แล้วตาหน้าเนี่ยเรา He Who Once Rock แล้วก็โวตีเราก็จะศพครบ ไอ้ มันจะเกรโมลี่ขึ้นมาทำไมเนี่ย เดี๋ยวเอาเถอะ ก็ชุบฟรีแล้วมั้ง
頭痛が痛い話です。
ก็ยังดีที่ไม่
お呼びですかい？
ถ้าเรามีเกรโมลี่เราจะใช้ Friend Forever ฟรีใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม มา
あなたの頑張り届いちゃった。
นี่ มาเลย
ルナのためにお願い。
ネクロマ流は邪剣にあらず。
อ้าว ไม่ฟรีนี่นะ <laughs> เดี๋ยวนะ อ๋อ ต้องมอ Shadow Dagger โอ้โห อ้าว งั้นสิ่งนี้ก็ตายไป <laughs> โอเค
海ごと。
ได้ ติงตองเอง ติงตองเอง ขอโทษ ขอโทษ เอาไม่เป็นไร activate แล้ว ตาหน้าเรา Fleeting Joy ได้ด้วย มาเลย เรามีกินเซ็ตสึอยู่ในมืออีก เราคงไม่
降伏します。
อ้าว โอเค <laughs> ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดมาก
ね。じゃあ次は
โอ้ใจมาก
お前だ。
<laughs> มันพูดอะไรก็ไม่รู้ไปก็ดีก็ดีชนะก็ดี ดึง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  ดึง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 โอ้โห Shadow ครับ Shadow Mirror ครับ
適当に頑張るの。
อยากจะเก็บเฮดีสเชียวเหรอ ก็อยากจะเก็บเฮดีสนะ มัน win con เราอะ เก็บละกัน
よろしくね。
นี่ไงพอเก็บปุ๊บมันจะต้องขึ้นมาเพิ่ม
背中の
อ๋อเขาเนเชอร่า
翼。
ไม่รู้แฮะ เขาคงเทรด แบบนี้
ついて離れず戦うの。
อ่าฮะ นี่ เอ๊ะทำไมเขาไม่เทรด แล้วก็อย่างนี้สิ
翼を休めて。
อาเถอะ มันก็คล้ายๆกันละมั้ง
遊んであげよう。
ผมจะอย่างนี้ไว้ก่อนถ้าตาหน้าไม่มีอะไรเล่นผมจะโวตีมันแล้วผมก็จะกิว
行きます。鬼消し。
อ๋อไม่ได้แล้วมั้ง อุ๊ยโหแย่ว่ะ ชิบหายแล้วไม่มีอะไรเล่นละ อ๋อมีอันนี้หาได้
移動します。
อือฮึ
停止します。悪夢見せてあげる。
อือฮึ
エマージェンシー攻撃。
เราจะปั๊มศพ เราจะปั๊มศพ
世は死のため、
ลูเบล
霊の楽園。停止します。
อือฮึ ลงสิ่งนั้นมาอีก
おいで。停止します。
อ่าฮะ โวไหมโอ้โหโวด้วย ผมคงจะต้องลงลาล่าเฉยๆอะถ้าแบบเนี้ย
ひれ伏しにゃんと泣き。
แย่แฮะ
もぎたて魂、とってもフレッシュ。
行こうか、みんな。
อ่าฮะ เฮ้ย โอ้โห โอ้ แย่แฮะ ทำไมต้นไม้มันเยอะจังเลยอ่ะ ขอนักขุดได้ไหม ขอนักขุดได้ไหมเพื่อน กูเล่นมา2ตาเนี่ยนักขุดขึ้นศูนย์ใบเนี่ยซึ่งกูใส่3พระเจ้าช่วย นี่แหละเก็บฮาเด เก็บอะไรไม่เคยที่จะไม่ได้มันซ้ำเลย ผมสามารถที่จะเจียงฉีแล้วก็ ไม่รู้อะ
使えるものは使う。大好き。エマージェンシー攻撃。
ทำได้แค่นี้อ่ะ
世は死のため、
จบ
霊の中。
จบเพราะอิมอ่ะ มือเราไม่โอเคเลย ผมแอบรู้สึกว่าเทคโนโลยีไม่มีประโยชน์ไหมวะ คือนี่เด็ก คือนี่ list เล่นตามที่หงิกให้มาเลยนะซึ่ง mech เราไม่ได้เยอะขนาดนั้นน่ะ mech เรากี่ใบ1 2 3 4 5 6อ๋อฮะ ไม่เยอะขนาดนั้นน่ะ ดูเลยหรืออาจจะเป็นเพราะอีเวนเนี่ยมันไม่ขึ้นเลย ใส่3แล้วก็ไม่ขึ้นเลยได้เลย
惨劇の幕開けだね。
คนนี้แต้มหมื่นแล้วนะครับแกนมาร์ทแล้ว
手加減なしよ。本気でいくわ。
ขึ้นมาทำไมเกมเมอรี่ไป อันเนี้ยแหละ ได้อยู่นะ
私の負けね。
เขายอม อ๋อเขามาสลายแต้มได้เอาแต้มมึงมา <laughs> เหมือนเขามาสลายแต้มเลย ได้เลย
じゃあ次は。
อ่าฮะรูน
惨劇の幕開けだね。
ようやく私の出番みたいね。
ใส่นี่ไว้หน่อยก็ได้ ไปกินเซตสุแกไปเลย
百鬼果てまで、その先までも。
<laughs> คือทันทีที่ทิ้งกินที่ทิ้ง ขบวนร้อยอสูรกับกินเซสึก็ลาล่าก็ขึ้นมา ได้ อือฮึ อืม
移動します。停止します。
อือฮึ
停止します。攻撃。
อย่างเงี้ยแหละ ไม่สนละ เอ๊ะจริงๆน่าเทรดว่ะไม่รู้ไง
予習はしてきました。
行くわよ。
เอาละ <laughs> กูฆ่าเคียวกะไม่ได้อ่ะ
停止します。
ต้องลาล่า
もぎたて魂、とってもフレッシュ。悪夢見せてあげる。センスバグった。勉強不足でした。
โอคารินะ
流儀がないのが私の流儀。
憂いなかれ、いたずらに。伏せにたまえ。
คงต้องเล่นเฮดิสก็ยอมโดนลุงไป
適当でいい。
君の流儀、理解したよ。もたらす。
今日の兆し。
เราไม่มีดรอป3อะไร ดีๆใช่ไหม
憂いなかれ、
ไม่มี
いたずらに。伏せにたまえ。
บอกเลยว่าไม่มี
この手に無限をつかみ取る。次元の彼方へ。
โอ้โหจ้ะ อาจจะต้องเล่นกินเซตสึนะ
断りなんて誰が決めたの？
ยังไงก็ปั๊มศพ23 5 6 8
バカされや。
使えるものは使う。
うわ。
エマージェンシーモード攻撃。
これも流儀。
今日の兆しが。
แย่ตรงไม่ได้โวเจียงฉีเนี่ย4 7 8 9
派手な術には疎くてね。
出しゃばるんじゃないわよ。この手に無限をつかみ取る。
อือฮึ
停止します。
流儀がないのが私の流儀。
ไม่รอดแล้ว ไม่น่า
移動します。停止します。
ネクロマ流は邪剣にあらず。
อ้ายนิดเดียว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่ออกมา อ้าว ได้แล้ว
停止します。
โอเค มาเลย โอ้ย มาทีนี้มึงจะ burst กู10 damage ไหม อย่านะ กูมี friend forever นะ forever friend อะไร
憂いなくいてする。伏せにたまえ。
あなたの頑張り、届いちゃった。
อือฮึ มา
ルナのために、お願い。もぎたて魂、とってもフレッシュ。
อือฮึ ก็คงต้อง เดี๋ยวนะ ก็ต้องอันนี้ก่อน
攻撃。停止します。
もたらそう。
อ่าฮะ ผมว่าผมเล่น Fleeting Joy ดีกว่า กัน Burst Damage
嬉しい。
โอเค อันนี้แหละ
おー。
จริงดิ มึงจะ burst กู 14 damage ใน1 turn เหรอ ใช่เหรอวะ มึงใจร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าอีนักขุดตายไปเนี่ย อีนักขุดมันตายไหมวะ ไม่ตาย ซึ่งก็นั่นแหละ เล่นมามันไม่เคยมีประโยชน์ <laughs> มันแบบไม่ขึ้นตอนที่มันควรขึ้นอ่ะ คู่องค์เขาไม่ขึ้น นี่ไงคู่องค์
我こそ防御。雑魚は消えろ。ビブビブレオ。
行くわよ。
ยังไง damage เขาก็ไม่พอป่ะ ถึงเขาจะ โอ้
私の歌。
อะไรน่ะ
時の時。
โอเค GG
負けってことにしてあげる。
โอ้โหยังอุตส่าห์ เกม โอ้มึงจะเกมเลี้ยวใส่คู่องค์มึงใจร้ายมากอ่ะ <laughs> นั่นแหละ คนเลวอย่างมึงควรจะแพ้ไปซะ
やったね。じゃあ次はお前だ。
หอมไหมนะ โอเค ก็คงประมาณนี้นะครับ กับ เมก PTP นะครับ ซึ่งพูดเลยผมไม่ชอบเทคโนโลยีเลย ใน deck นี้ผมรู้สึกว่า mech เราตายน้อยไป ประโยชน์มันน้อยไปนะครับ แต่การพยายามเอาอีนี้มาเล่นกับอีกับเกรมเล่เนี่ย ดีอยู่ สวยอยู่นะครับ เมื่อกี้ถ้าเราไม่ heal เราก็ตายนะ ตาที่เจอคู่องค์อ่ะ ได้อยู่ได้อยู่นะครับโอเค คือใช้ได้แหละ แต่ผมว่าเราต้องหาอะไรมาแทนเทคโนโลยี <laughs> นะครับ ไอ้นั่นก็ดูโอเคไหม อีซอมบี้เบนอะไรนั่นน่ะ ไม่รู้ เดี๋ยวลองดูอะนะครับ อ๋อ แต่ว่ามันไอ้นี่ มันใช้เป็น มันใช้ปั๊มศพไม่ได้ เทคโนโลยีบางทีมันไล่3แล้วก็ได้1ศพอะไรพวกนี้ บางทีก็ต้องการแค่นั้น ไม่รู้เว้ย โอเค ก็คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ก็เล่นไต่แรงได้ไหม อาจจะพอได้นะครับ หรือ เดี๋ยวผมว่าต้องปรับ deck หน่อยนะครับ แล้วก็ อีก deck หนึ่งของ Necro ก็คือ Natural นะครับ ที่ตอนนี้เริ่มกลับมานะครับ ที่เล่นเล่นคล้ายๆเดิมเนี่ย ก็ปั๊มปั๊มต้นไม้ไป แล้วก็สุดท้ายปิดด้วยต๊อตอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคถ้างั้นคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะไปแล้วครับสวัสดีครับ